สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะหรือโค้ชจันจากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้จะมาทำนายดวงชะตานะคะ ของคนเกิดทั้ง สิบสอง ราศีเกิด ประจำวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณนะคะทั้งในเรื่องการงาน การเงินความรัก แล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนมกราคมหรือช่วงต้นปีค่ะ ทิศทางดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับราศีต่อไปนะคะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีกุมค่ะเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมชาวราศีกุมค่ะ อธิษฐานนะคะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งค่ะ เลือกไพ่สิบสองใบตามตำแหน่ง สิบสอง ภพจากราศีถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้ค่ะ เป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีกุมท่านใด ท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการอัปเดตดวงตัวเอง ต้นปีใหม่นี้ ดวงชะตาของคุณเองจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวจากวันเดือนปีเกิดจากเวลาเกิดมาได้นะคะ ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ และฝากในส่วนของ อีบุ๊ก นะคะ เป็นคำทำนายดวงชะตาในราศีเกิดแบบล่วงหน้า เป็นการผูกดวงระหว่างราศีเกิดกับดวงเมืองนะคะ อาจารย์ทำนายละเอียดมากนะคะ ซึ่งเหมือนเป็นคู่มือให้คุณในการวางแผนชีวิตกับเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก ทุกเดือนจะมีคำแนะนำให้คุณหมดค่ะว่าคุณควรทำอย่างไรเตรียมพร้อมอะไรบ้างระมัดระวังอะไรบ้าง เป็นคู่มือให้คุณในวางแผนได้นะคะ ในแต่ละเดือนทั้งปีค่ะ ครบทุกเดือน สิบสอง เดือนอาจารย์มีให้หมดเลยค่ะ ท่านใดที่ต้องการคู่มือหรืออีบุ๊กของอาจารย์นะคะ ที่เป็นคำทำนายดวงล่วงหน้าทั้งปี สอบถามมาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์อาจจะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกตามตำแหน่งสิบสองภพจากราศีนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นชาวธาตุลมเนาะ ลมนี่แปรปรวนอยู่แล้วนะคะ ไม่นิ่ง เรียนรู้ไวปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ ฉลาดรอบตัวค่ะ แล้วก็ไพ่ประจำราศีกุมคือไพ่เดอะสตาร์ จะสังเกตว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคิดอ่านทำสิ่งใดก็ตามจะมีคนให้ความสนใจในสิ่งที่ทำหรือมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนี่ความเป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดเลยนะคะ ส่วนหน้าไพ่นี้เป็นหน้าไพ่ของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมค่ะ เราเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งก่อนละกันนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งตัวตนของคุณสถานการณ์ต่างๆในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมค่ะคุณได้ไพ่ The Love ถ้าไพ่ The Love มาเนี่ยหมายถึงจะโอกาสหมายถึงข่าวดี หรือจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องดีๆ มีคน support มีคนช่วยเหลือ มีข่าวดีด้านการเงิน มีโอกาสที่ดีบางอย่าง หรือมีความรู้สึกหวั่นไหวอะไรบางอย่าง มีเรื่องที่ดีที่ปรารถนาที่รอคอยอยู่มีคนจะยื่นความช่วยเหลือให้แบบคาดไม่ถึงเตรียมพร้อมรับในเรื่องดีแต่บางทีก็อารมณ์แปรปรวนเหมือนกันนะคะแต่เรามาดูค่ะว่าตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นอย่างไรตำแหน่งเรื่องการงานคุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญด้านบนเป็นเจ็ดเหรียญนั่นหมายถึงว่าจะมีข่าวดีนะปลายเดือนนี้ค่ะครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมชาวราศีกุมภ์คะใครที่รองานอยู่จะมีงานเข้ามาจะมีข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นจะได้รับโอกาสที่ดีอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณติดต่อเจรจาพูดคุยอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เกิดผลลัพธ์สิ่งที่ทำไว้เกิดผลลัพธ์โปรเจกต์ไอเดียข้อเสนอหรือเงื่อนไขอะไรก็ตามที่เรายื่นนำเสนอไว้เกิดผลลัพธ์มีคนให้ความสนใจนะคะแต่ขอให้ชัดเจนเรื่องการตัดสินใจหน่อยถ้าหากว่างานงานนั้นๆหรือการกระทำนั้นๆมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศให้ชัดเจนในการตัดสินใจเพราะนั่นหมายถึงโอกาสการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นและมีความมั่นคงได้ข่าวดีมาถึงเตรียมพร้อมในเรื่องข่าวดีด้านการเงินให้ชัดเจนในการตัดสินใจเข้าไว้ค่ะโอกาสมาแล้วนะดวงเปิดทางค่ะการเงินก็เช่นกันค่ะข่าวดีเรื่องงานมาเงินก็ไม่น้อยหน้าทีเดียวค่ะจะมีเรื่องของรายรับรายได้อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานสถาบันองค์กรต่างชาติต่างประเทศหรือเป็นคนที่แบบมี power หน่อยมา support เราในเรื่องของการเงินก็ได้มีโชคด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนสูงวัยก็ได้นะคะเหมือนการเงินจะสะพัดมากขึ้นจะดีมากขึ้นเรียกได้ว่าช่วงนี้การเงินของชาวราศีกุมช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยจะมีความโดดเด่นเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานติดต่อเรื่องเงินใดไว้ก็จะสำเร็จเจรจาเรื่องเงินใดไว้กับหน่วยงานสินเชื่อต่างๆก็จะมีทิศทางที่ดีจะมีคนหอบเงินมาให้จะมีโชคด้านการเงินจากการเดินทางเกิดขึ้นเรียกได้ว่าดวงการเงินดวงการงานเปิดทางแต่ก็มีรายจ่ายอยู่นะชาวราศีกุมต้องวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายหน่อยนะคะเพราะว่ามาเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับภาระ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเลยค่ะที่คุณต้องรับผิดชอบที่คุณต้องแบกมันเอาไว้ก็วางแผนดีนะคะจัดสรรหน่อยแล้วกันนะคะว่าเราจะใช้จ่ายอย่างไรบ้างอาจจะแบ่งเงินบางส่วนไปต่อยอดในเรื่องการลงทุนเพิ่มเติมเพราะการลงทุนคุณมันเป็นอัศวินเหรียญมันเหมือนลงทุนแล้วโดดเด่นลงทุนแล้วก้าวหน้าลงทุนแล้วจะมีเงินงอกเงยขึ้นมาก็แบ่งเงินหน่อยละกันค่ะอาจจะจัดสรรบางส่วนใช้จ่ายส่วนตัวภาระที่ต้องรับผิดชอบแต่บางส่วนก็เอาไปลงทุนต่อยอดช่วงนี้คุณลงทุนด้านการเงินได้นะคะจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้าเติบโตแต่ต้องเปิดใจเรียนรู้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวจะสะดุดเหมือนกันนะคะมาดูความรักกันหน่อยค่ะคนมีคู่ได้ไพ่แปดไม้เท้าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงเป็นสิ่งที่ไม่คิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้นแต่มันจะมีเข้ามาแปดไม้เท้านะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีๆเป็นโชคดีหรือเป็นเรื่องดีๆอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับคู่รักคู่ครองคนโสดล่ะคะมีใครบางคนเดินทางมาหานะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์หรือคนที่คุณคุยอยู่กลายเป็นตัวจริงอะราชวินเหรียญก็คือเข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแนะนำส่งเสริมอะไรบางอย่างกับคุณและได้พัฒนาความสัมพันธ์การมีโอกาสกลายเป็นตัวจริงแต่ให้ดูดีๆหน่อยนะคะความรักอาจจะมีความอึดอัดใจอยู่บ้างนะก็คุยกันไปก่อนก็ได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่ามันจะเป็นความกดดันอึดอัดใจก็ประคองไปก่อนสถานประคองสถานการณ์ไปก่อนแล้วค่อยตอบตกลงภายหลังก็ได้แต่คุณจะเริ่มหวั่นไหวสิเอาเป็นว่าก็สังเกตความรู้สึกของตนเองกับการกระทำเขาหน่อยละกันนะคะถ้าสามารถ พัฒนาได้ก็เปิดใจได้แต่ถ้ารู้สึกถึงความเอ๊ะสงสัยอะไรบางอย่างก็หาคำตอบเรื่องนั้นๆก่อนจะเพิ่งรีบตัดสินใจนะเพราะบางทีก็มีความลังเลอยู่บ้างนะคะในเรื่องของความรู้สึกสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่ะช่วงนี้เหมือนร่างกายก็โอเคอยู่นะแต่อาจจะมีบ้างที่คุณต้องทำงานเยอะทำงานหลายอย่างรับผิดชอบเยอะแล้วพักผ่อนไม่เพียงพอเอาเป็นว่าไปใส่ใจดูแลพักผ่อนร่างกายของตนเองเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะคะร่างกายจะได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะช่วงนี้มันจะมีบางอย่างที่ต้องแบบทำงานเยอะรับผิดชอบเยอะหรือมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างอาจจะมีเรื่องของงานที่เติบโตก้าวหน้าการเงินที่โดดเด่นมากขึ้นแต่มาพร้อมกับการกระทำที่ต้องมากขึ้นด้วยเช่นกันความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นก็ต้องรอบคอบนะอย่าอย่าชะล่าใจอย่าละเลยนะคะ สุขภาพก็ใส่ใจหน่อยนะคะโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะหน้าไพ่ชัดเจนในเรื่องการตัดสินใจมั่นใจตัวเองกับทุกเรื่องทุกการตัดสินใจอย่าลังเลอย่าหวั่นไหวนะอะไรที่ต้องชัดเจนก็ต้องชัดเจนอะไรที่ต้องตัดสินใจก็ต้องยึดหลักเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นำหน้านะคะข่าวดีจะมาดวงการงานดวงการเงินเปิดทางความรักก็โดดเด่นนะคะเรียกได้ว่าราศีกุมเนี่ยช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์กลางเดือนมกราคมเนี่ยข่าวดีรอบตัวกำลังเกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ค่ะฝากในส่วนของอีบุ๊กค่ะใครที่ต้องการคู่มือวางแผนชีวิตในแต่ละเดือนตามราศีเกิดของคุณอาจารย์ทำนายละเอียดมากทั้งเรื่องการงานการเงินความรักและทุกเดือนจะมีคำแนะนำครบทั้งสิบสองเดือนครบสิบสองเดือนล่วงหน้าเลยนะคะคุณเอามาเนี่ยเพื่อเป็นคู่มือวางแผนชีวิตคุณได้ว่าแต่ละเดือนคุณต้องเตรียมความพร้อมอะไรบ้างเป็นการผูกดวงระหว่างราศีเกิดกับรากับดวงเมืองนะคะท่านใดสนใจอีบุ๊กของอาจารย์ติดต่อสอบถามได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ